ครับผมก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน วันนี้ผมก็ได้เอาคุโนะปลุกพลังมาวอร์โนด ซึ่งนี่ก็จะเป็นการวอร์โนดในฐานะคุโนะปลุกพลังครั้งแรกในรอบ ห้าพัน ปี เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเล่นแต่สืบทอด แต่วันดีคืนดีก็เกิดนึกถึง ถามว่านึกถึงอะไรมันก็คือ นึกถึงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน วีไปแล้ว โอ้รู้สึกว่าตรงนี้จะท่าไม่ดีนะครับเนี่ยมีทั้งวิทย์มีทั้งฝนธนู เราต้องเปลี่ยนที่เล่นนี่แหละวีรบุรุษชุดดำ เรียบร้อย โอ้ตรงนี้รู้สึกว่าจะยังมีเหลืออีกตัวสองตัวอ้าวเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เราไปดูที่หน้าฐานของเขาดีกว่า มีช้างหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับทีมเรานำโดยหัวหน้าเผ่ากำลังขี่ช้างเดี๋ยวเอาเส้นขาวออกแป๊บนึง เรียบร้อย อุ้ย เรียบร้อย ตอนนี้นั้นหน้าฐานเต็มไปด้วย ฝนหากระสุนทั้งลูกธนูลูก บาเลตต้าและก็ปืนไฟ และยังเต็มไปด้วยน้ำแข็งใส ซึ่งผมคิดว่า ผมเองก็อยากที่จะไปยืนถ่าย เอ็ม วี ตรงนั้นแต่มันคงจะไม่ใช่ความคิดที่ดี โหนี่มันนินจาสืบทอด นั่นแหละครับผมคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน อุ้ยอุ้ยนี่มันลูกหินโกเลม เอาละครับผมปั๊บถ้าไม่ตาย มีนินจาวิ่งออกมา อุ้ย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเรียบร้อย เราจะลอบเข้าทางด้านข้างดีไหม ซึ่งผมดูแล้วนั้น อืม โอ้โหช้างนี่โดนยิงอย่างรัวๆเลยนะครับเนี่ย ผมดูแล้วนั้นมันไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีแน่นอนเอ้ามีใครไม่รู้กำลังนั่งหมอบอยู่ตรงนี้ แล้วก็วีไปแล้ว โอ้ นี่มันเรนเจอร์ แล้วก็มีนินจา อุ้ย โอ้ ส่วนทางเรานี่คือนิมบัส สองพันหนึ่ง นะครับเนี่ย ซึ่งเป็นไม้กวาดรุ่นใหม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์อุ้ยอุ้ย ตัวนี้ กำมือขึ้น ไม่ได้คิวแต่ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ อุ้ยอุ้ยนินจาตัวนี้ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย สมแล้วจริงๆที่เป็นไม้กวาดในแฮร์รี่พอตเตอร์ มีหนึ่งตัวอุ้ย โอ้โหดีซิง ดีนะครับเนี่ยที่ยังไม่ได้ออก skill โอ้โหแต่ว่าไม่ตายเรียบร้อย เกือบเอาไม่ตายแล้วนะครับเนี่ย นี่มัน ranger อีกแล้ว โอ้มาอีกแล้วนะครับผมไม้กวาดรุ่นใหม่ แล้วเขาก็จากไปแล้ว โอ้นี่มันนินจา ถามว่าทำไมผมถึงไม่ซีซีเพราะผมเห็นศัตรูวิ่งมา แต่มันไม่ใช่นะครับมันก็คือนิมบัสสองพันหนึ่ง เท่าที่ดูแล้วนั้น เข้าทางประตูหน้าไม่น่าจะดีแน่นอน โอ้ทางด้านนี้นั้นนิมบัสสองพันหนึ่งเขาแอบแซบนะครับเนี่ยโอ้โหล้ม โอ้เราไม่ต้องห่วงครับเรายังมีไม้กวาดรุ่นใหม่อยู่ อุ้ย นี่แหละครับผมจับเรียบร้อยมีคนกำลังชาบูแสง ยู วี เอาล้ม อือหือ อือหือติดแช่แข็งแล้วล้มต่อเนื่อง จังหวะนี้มัน โอ้โหกี่คนแล้ววะเนี่ยถอยก่อน พอรู้สึกว่า โอ้โหโดนช็อต อุ้ย โอ้โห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  วีก่อนเลยแล้วกันนะครับเนี่ย ในตอนนี้นั้น ไม้กวาดรุ่นใหม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว โอ้นี่มันวีรบุรุษชุดดำนะครับเนี่ย เอาละครับผมจังหวะนี้โอ้เป็นนินจาสืบทอดซะด้วย อือโอ้โหดีซิง เรียกได้ว่าคุโนะปลุกพลังก็จะเสียเปรียบนินจาสืบทอดอยู่หน่อยๆนะครับเนี่ย นั่นแหละครับผมขอนไม้แล้วก็จับได้แล้วอือหือวีไปแล้ว อืมเขาน่าจะวีมาลง อ้าว นั่นไง เห็นจุดสีขาวอยู่ด้านหลัง ดีที่ล่องหนทัน อุ้ยเตะ แล้วก็กำมือขึ้น อืม จังหวะนี้ ต้องอย่างเชิง เจิดจักเข้าไป อุ้ยเอ้ามีโดดโชว์ด้วย โอ้ เอาเรื่องว่ะล้มเลย โอ้โหดีซิงครับจังหวะนี้เรียกได้ว่าดีซิงอัดกันรัวๆหาตัวกันไม่เจอ แต่อันนี้หาเจอแน่นอนนะครับ อืม แล้วก็ปิดด้วยกำมือขึ้นแล้วมุนมุนเรียบร้อยโอ้โห เรียกได้ว่ากว่าจะเอากันตายนะครับเนี่ยดุเดือดจริงๆ โอ้ตอนนี้นะครับผม ulti ผู้ดำพร้อมแล้วนะครับ buff ถ้าไม่ตายก็พร้อมแล้วเช่นกัน แต่ถ้าว่า buff ถ้าไม่ตายของคุโนะปลุกพลังจะอยู่ได้แค่ยี่สิบวิ เอ้ย อ้าวชิบหาย ลืมล็อก ulti อันนี้ เออว่าลืมไปโอ้โหอี ลืมไปเลยว่าเพิ่งรีมามันต้องล็อกใหม่ โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดนลันฆ่าตาย อือหือ ดันไปหลงใช้ ulti ของปลูกพลังโดยไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เอาละครับผมจังหวะนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณไบโอฮาศาสตร์เอ็กด้วยนะครับเนี่ยที่ขึ้นเลเวลยี่สิบหก เออล้อเล่นนะครับผม จังหวะนี้นั้นเต็มไปด้วยเหล่าข้าศึกมากมายที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ฐานบัญชาการของเรา ส่วนเราก็จะรอเก็บตามทางอุ้ยหาย โผล่มาแล้วนะครับเนี่ยจังหวะนี้จับได้แล้ว จิ้มจิ้มจิ้มเหมือนเดิมแล้วก็ถีบส่งให้ จากนั้นก็ปิดด้วยหมุนอุ้ย นี่มัน ulti warrior โอ้โหมีเมวามาซ้ำด้วย แบบนี้ท่าไม่ดี โอ้นี่ก็รีบดริฟดูมมาเลยนะครับเนี่ย กลัวจะไปกินข้าวเหนียวมะม่วงไม่ทัน นี่แหละครับผมเมวา โอ้มีดีซิงค์ด้วยนะครับเนี่ยแต่ก็ได้คิวเหมือนเดิม อ๋อตอนนี้เหลือเพียงแค่ warrior เท่านั้น อุ้ย อืม เรียกได้ว่าแข็งระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ย อุ้ย ชั่วพริบตาก็ไม่โดน เอาละครับผมร้อยโอ้โหนี่มันฮัสซิโน มีฮัสซินมาจากไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ท่าจะไม่ดีนะครับ ขอถอยไปดูสถานการณ์แป๊บ โอ้ตรงนี้ก็เยอะ โอ้ มีคนพยายามที่จะ detector เรา โอ้โหดูสิ อย่างเยอะเลยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่มันเด็กวิ่งเข้าร้านเกมหลังเลิกเรียนแน่นอน โอ้โดนแบบถักๆแต่ก็กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเก็บไปได้ นี่มัน warrior อีกแล้ว อืม โอ้โห ด้านหน้าของเรานั้นเกิดศึกไม่รู้กี่เศร้านะครับเนี่ยกำลังตีกันอยู่ มันก็น่าไปแจมกับเขาอยู่นะ แต่ว่าแปลด้านบนดีกว่าจุดขาวสองจุด อุ้ย นั่นแหละครับผมกำมือขึ้นแล้วมุนมุน โอ้ยางถึก โอ้นี่มันการเดียน โอ้โหการเดียนสองตัวเอ้า ชิบหาย ไปโผล่นู่นซะงั้นอุ้ยเลยพลาดเลย โอ้โหแม่งหาทำชิบหายเลยนี่มันการเดียนสองตัว ไม่ไหวนะครับเนี่ยไม่ไหว อย่าหาทำนะครับ การจะฆ่าการเดียนสองตัวในเวลานี้นั้นมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเรียกได้ว่าตัวเดียวก็เอาลงยากแล้ว โอ้ ด้านหน้านี่มีคนลงแขกกันนะครับ แต่เราไม่ขอยุ่งดีกว่า ที่ด้านซ้ายบนมีจุดขาวสองจุดกำลังแยกตัวออกจากกัน โอ้นี่มันคุโนะอุ้ย กำมือขึ้นแล้วมุนมุน เอ้ยเรียบร้อย โอ้นี่มันวาคิริสืบทอด ไม่ได้การต้องระวังเจอจานโอ้โหนี่มันแสงแห่งสัจธรรม แต่ไม่เป็นไรเราเองก็มีฮูลาฮูปไว้ป้องกันตัว จับได้แล้ว เฮ้ย กำมือขึ้นแล้วมุนมุน โอ้โหไม่ตาย ขอนไม้เจ้าเก่า จับได้แล้วก็จิ้มและถีบทรง โอ้โห แคนเซิลพลาดแต่ก็ยังได้คิว มีพุ่มไม้และต้นมะม่วงเป็นที่อำพรางตัว โอ้ย อย่างเยอะเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เรียกได้ว่าถ้าโผล่ไปเนี่ยเป็นศพหมดสภาพแน่นอน แต่ถึงจะรู้ว่าเสี่ยงก็คงต้องขอร้องพลาด โอ้นี่มันนินจา detector แบบนี้ต้องถอยยาวๆ เพราะในตอนนี้นั้นมีจุดขาวอยู่ สามสี่ จุดกำลังไล่ตามเรามา เพราะฉะนั้นก็ต้องไปให้สุด และหยุดที่ทุ่งข้าวสาลี ดีแล้ว ที่เรารีบหนีออกมาโดยพลัน เพราะว่านินจากดบัฟถ้าไม่ตายด้วย ไม่งั้น เราคงได้โดนแขวนบนต้นมะม่วงเป็นแน่ เฮ้ยนี่มันนินจา detector มาเซ่ I know you want me เอ้ย งู เอาไม่ตาย หายไปแล้ว ไม่สิยังอยู่ ดูเหมือนว่าเจ้า ก็จะใช้ต้นมะม่วงเป็นที่อำพรางตัวเช่นกันเพราะฉะนั้นข้าจะล่อเจ้าออกมา จับไม่โดน แต่ว่าได้อยู่ เอ้ย โอ้โหไม่ตาย หายไปแล้ว หายของจริง หายขึ้นต้นมะม่วงหรือเปล่านะ บัฟอาชีพเรียบร้อย แงะป้อมไฟ มีคนต้องการให้เราแงะป้อมไฟอ๋ออันนี้มันนินจาตัวเมื่อกี้ เอ้ย โอ้โหป้อมไฟยิง แบบนี้ไม่มีทางเลือกแล้ว เอาละ ถ้าไม่ตายอึซะ อึซะ อึซะอึซะ เอ้ยได้สองตัว ปั่นเข้าไว้ โอ้โหแต่เยอะเกินไป โอ้โหพลาดน่าจะใช้ skill รวมนะครับเนี่ย ไม่น่าใช้พายุเงา เรียกได้ว่าในตอนนี้นั้นทั่วอาณาบริเวณของที่ดินทำกินบ้านเราก็เต็มไปด้วยเราศัตรูมากมาย เรียกได้ว่าถ้าจะเอาใครก็ต้องดูให้ดีซะก่อน นี่แหละตัวนี้หลังสุดอุ้ย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแล้วก็ชวับ ช้าไป นี่มันนินจา detector โอ้โหพลาด ต้องวีออกมา นี่มันวิทย์ที่เพิ่งจะวีไปเมื่อกี้ วิ่งไปนู่นแล้ว ที่หน้าบ้านของเรา เต็มไปด้วยเหล่าข้าศึก แบบนี้มันต้อง สนองเอ้ย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแล้วก็ชวับเอ้ย เรียบร้อยสามคิว แล้วก็ถอยมาตั้งหลัก นี่โอ้โหเลือดน้อยพอดีเรียกได้ว่าเป็น lucky shot นี่มันฮัสซัสซิโน เอ้ย นี่เรียกว่า lucky shot ของจริง โอ้โหนี่มันวีรบุรุษชุดดำ เตะตัดขา เออโดนเข้า วิชานินจาสาวเปิดมิติฉับพลันพลัน เอาละเปิดมิติกลับมาเรียบร้อย บัฟถ้าไม่ตาย เรียกได้ว่ามองไปที่ไหนก็เห็นแต่จุดขาว everywhere นี่แหละสวยเลยสามตัว โอ้โหวีไปหนึ่งไม่ตาย อีกนิดเดียว โอ้แต่ต้องถอยแล้วจังหวะนี้ น่าจะหนีไปเลยไม่น่ามัวยักท่า โอ้ ชิบหายแล้ว นี่มัน หนีเสือป่าจระเข้ชัดๆ เอาละ อันติผู้ดำพร้อม บัฟประจำอาชีพพร้อม ว่าแต่ว่า พาหนะผมมันตายแล้วฮัลโหล เลิกขึ้นว่ามันได้รับความเสียหายได้แล้ว ต้องหาจังหวะ มี tamer หนึ่งตัว เคลียร์ก่อนแล้วกัน เราต้องเคลียร์ เพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปเฉิดฉาย ขอสักครั้งหนึ่ง นี่มันทำเลทอง ไม่รู้ว่าเมื่อกี้จะโดนเห็นหรือยัง รอล่องหนตัว X แล้วค่อยเข้าดีกว่า เอาละบัฟเอาชิบหายโดนเห็น โอ้โห บัฟอาชีพของคุโนะอเวกมันอยู่ได้แค่ยี่สิบวิ เอาชิบหายหมากัด โอ้โห ต้องวีออกมา โอ้ กว่าจะได้ขึ้นไปเฉิดฉายเพื่อความชัวร์ต้องรอบัฟอาชีพ กว่าบัฟอาชีพจะมาก็อีกตั้งสองนาที ระหว่างนี้ก็เก็บตามทาง อื้อหือ ชิบหายแล้ว เยอะเกิน วิทย์ตัวนี้เอ้ย ชวับง้อไม่ตาย แต่เรามีกำลังเสริมเรียบร้อย มีพญาไทยมาเป็นกำลังเสริม เอาละ ข้อดีของบัฟของคุโนะนั้น ถึงแม้ว่ามันจะอยู่แค่ยี่สิบวิ แต่มันก็คูลดาวน์เพียงแค่สองนาที อีกแค่สามสิบวิเท่านั้น อดใจรอก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรบูมบาม เราแค่ดูสถานการณ์ตรงนี้ ระหว่างนั้น ไปหาอะไรทำดีกว่า นี่แหละ ตรงนี้มีคนกำลังบวกกัน เรียบร้อย last shot ได้ ง้อมีอีกตัวหนึ่ง เตะให้แล้ว เอ้ย แบ่งกันไปคนละคิว อืม ตัวเมื่อกี้น่าจะวี ตอนนี้ เป้าหมายหลักของเราก็คือ ulti ต้อง ulti ให้ได้ จังหวะนี้ เข้ามาแล้ว เอ้า ชิบหาย บ้านแตกแล้ว ครับผมก็การกลับมาเล่นคุโนะปลุกพลังหลังจากที่ไม่ได้แตะมานานเนี่ย ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้รวดเร็วว่องไว การ cancel animation ก็ไม่ค่อยดี การทำ ซี ซี ก็ไม่ได้มี protection เหมือนกับคุโนะสืบทอดก็ตาม เรียกได้ว่าการโจมตีเนี่ย แทบจะต้องอาศัยชิงจังหวะเอาเหมือนกับนินจาเลย แต่ก็เฉพาะในตอนนี้เท่านั้นแหละครับ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย Awake หรือว่าปลุกพลังทุกอาชีพเนี่ย มันก็จะ buff ขึ้น และในตอนนั้นแหละครับ ที่เราจะได้ ซี ซี บวก Protection เพิ่มขึ้นมา ส่วนวอลในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย เสียอย่างเดียวก็คือ ไม่ได้เฉิดฉาย ไม่ได้ ulti ตอนจบ <laughs> เพราะว่าฐานบัญชาการถูกทำลายซะก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม คราวหน้าเอาใหม่ และในวันนี้กระผม Set Hope ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ